สวัสดีครับ หลังจากที่พาเพื่อนๆมาปลูก ต้นฝรั่งเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเดินสายน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ อพอดีตอนเดินสายน้ำก็ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะ ทีนี้ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาใส่อินทรีย์วัตถุ หรือว่าหญ้าคลุมดิน นะฮะหญ้าคลุม <coughs> โคลน ต้นฝรั่งนะครับ อันนี้ฮะก็จะเป็น ฟางเศษฟางที่เหลือจากวัวกิน นะครับเราก็จะเอามาคลุม ในล้อยางนะฮะในใต้ต้นฝรั่งเนี่ยนะครับเพื่อที่จะรักษาความชื้น ส่วนด้านนอก นะครับนอกล้อยางเราก็จะใช้ หญ้าทั่วๆไปนะครับที่ขึ้นอยู่ตามแปลงเนี่ยเราก็ตัดแล้วก็ เอามาคลุมนะครับ อ่ะไปตรงนู้น นะก็จะมีผู้ช่วยนะ นะครับมาช่วย เข็นรถให้ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ คลุมให้เต็ม ให้เต็มล้อยางเลยนะครับนะคลุมให้เต็มล้อยางเลย ก็ ถ้าเราคุมอย่างนี้มันก็จะช่วยรักษาความชื้น นะครับรักษาความชื้นไม่ให้ ดินแห้งเร็ว นะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ หญ้าเหล่านี้มีการยุบ ย่อยสลายก็จะกลายเป็น ดินนะครับเป็นหน้าดินที่มีคุณภาพ นะครับ หรือบางทีเราเรียกว่า นะอินทรีย์วัตถุนะครับ ผมจะเป็นคนที่ เวลาที่ไปตัดหญ้าที่อื่น นะครับผมก็จะโกยโกย ใส่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมา แล้วก็เอามาคุม ผมจะไม่ทำให้แปลงมันโล่ง นะ ถ้าเราทำให้แปลงมันโล่งเมื่อไหร่นั้นหมายถึงว่า ดินเราก็จะแห้ง แห้งไว นะครับ แล้วก็จะไม่มีธาตุอาหารอะไรเลย เพราะว่าหญ้าเหล่านี้เวลา ที่มันย่อยสลายแล้วมันก็จะเป็นธาตุอาหารให้กับ ต้นไม้ของเรา เพราะฉะนั้น โคนต้นไม้ต่างๆหรือว่าบริเวณรอบข้าง ผมก็จะไม่ทำให้มันโล่งนะครับ ตอนนี้ผมจะคุมด้านบนนี้ก่อน นะแล้วก็อีกหน่อยถ้ามันเหลือ หญ้ามันเหลือเยอะผมก็จะคุมด้านล่างคุมไม่ทั่วเลยครับ แล้วมันก็จะไม่เปลืองน้ำของเราด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็น ล้อนี้ผมมีรังนกกระจาบนะผมก็ คุมไว้ละแต่ว่าเดี๋ยวเราเอามาเพิ่มให้มันเต็ม มา มาใกล้ๆ อืมมาใกล้ๆอีก อีกอีก เอ รังนกกระจาบ เขาจะทำมาจาก ใบ ตะไคร้นะครับ มันจะไม่มีไร นะไม่มีไร มารบกวนลูกๆเขานะ เนี่ยจะเป็นใบตะไคร้ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยกลิ่นตะไคร้ออกเลย เออเขาก็ฉลาดนะ นกกระจาบ ใช้ใบตะไคร้ในการทำรังนะครับ ใส่ให้เต็ม